FC ว้าว มื้อนี้ก็เปิดร้านคือเก่าครับผม พบกับช่างหวน ช่างหล่อบอกต่อเด้อ ร้านช่างหล่อบอกต่อ ซ่อมจักรยานก็เป็น
มื้อนี้เปลี่ยนโซ่ครับผม
เปลี่ยนโซ่มื้อนี้ ช่างหวนเปลี่ยนโซ่
จักรยาน
เปลี่ยนทั้งโซ่ เปลี่ยนทั้งเฟืองปั่นมัน
ซ่อมเบิดทุกอย่างครับผม สิได้เงินครับ
จักรยานก็ซ่อม ช่างตันเฮ็ดหยัง
เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลังครับ
ช่างตันเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลัง ตัวนี้กำลังโม่โครงใหม่ มีโอ เปิดร้านคือเก่าเด้อ FC
จะเอาไก่หรือว่าจะเอาอันนั้น ตอนข้าวขาว จะเอาไก่หรือจะเอาตอนข้าวขาวอ่ะ เดี๋ยวไปเลือกก่อนเลย
เปิดร้านคือเก่าครับผม ขอบคุณ FC เด้อที่รับชมครับผม การซัพพอร์ต